พระชมยงองค์อภัยมณีนาถ เพลินประพาสพิสดู หมู่มัจฉาน เหล่าฉลามล้วนฉลาม ตามกันมา คอยเคลื่อนคลาคลายคลายในสายชน ชนาคอยู่คู่ชนาคไม่จากคู่ ขึ้นฟองฟูพ้นฟองละอองฝน ฝูงพิมพาพาฝูงเข้าแฝงวน บางผุดพ้นฟองน้ำบางดำจร กระโหเรียงเคียงกระโห ขึ้นโบกหาง ลอยสลางกลางกระแส แลสลอน มังกรเกี่ยวเลี้ยวลอดกอดมังกร ประชุมซ่อนแฝงชนขึ้นวนเวียน ฝูงม้าน้ำทำท่าเหมือนมาเพ่น ขึ้นลอยเล่นเลี้ยวลัดชวัดเฉวียน ตะเพียนทองท่องน้ำนำตะเพียน ดาดเสดียนดูเพลินจนเกินมา เห็นละเมาะเกาะเขาเขียวชอุ่ม โคตะคุมเคียงเคียงเรียงรุกขาน จะเลี้ยวซ้ายสายสมุทรสุดสายตา จะแลขวาควันคลุม กลุ่มพยม จะเลี้ยวดูสุริแสงเข้าแฝงเมฆ ให้วิเวกวาดองค์พระทรงชม ฟังสำเนียงเสียงคลื่นดังคลื่นโครม ยิ่งทุกโทมนัสใน ฤทัยทวี พระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร พระสุนทรโวหาร